นายพลเดชเทิดพิทักษ์วานิชและนางปราณีตแสงอลังการพร้อมทนายความเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อหลังตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 227 และมาตรา 238 คดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มฐานะเป็นบริษัทผู้ควบคุมการก่อสร้างกิจการร่วมค้ากับบริษัท PKW ก็คือบริษัทวและสหายคอนซัลแตนต์จำกัดโดยผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ในฐานะกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ด้านทนายความของผู้ต้องหาเปิดเผยว่าได้ให้ลูกความมารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากได้ขอเลื่อนนัดนะครับการเข้าพบพนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาหลบหนีส่วนงานที่นายพลเดชรับผิดชอบนั้นเป็นงานเกี่ยวกับการเดินระบบทางเดินไฟฟ้าและประปานะครับในการก่อสร้างอาคารสตง.เท่านั้นส่วนนางประณีตนะครับมีหน้าที่ในการทำเกี่ยวกับระบบบัญชีไม่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างจึงได้เตรียมเอกสารนะครับยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยเตรียมหลักทรัพย์นะครับเป็นเงินสดจำนวน1 ล้านบาทเพื่อประกอบการพิจารณาในการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาลเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ครับ
ก็คือเราไม่มีเจตนาที่จะหลบหนี ตามที่เป็นข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราก็มาตามนัด แต่ว่ารถติดนิดหน่อย ก็เลยมาช้านะครับ ส่วนว่าเตรียมเอกสารอะไรมาวันนี้ก็คือ เตรียมเอกสารประกอบคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวมานะครับ ซึ่งจะได้ให้ศาลพิจารณาในการปล่อยตัวชั่วคราวทั้งสองท่าน
ทนายความยังเปิดเผยอีกนะครับว่าลูกความไม่มีความกังวลใจนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้ง 15 คนที่เข้ามอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหานั้นไม่ได้รับการประกันตัวเนื่องจากได้มีการเตรียมเอกสารหลักฐานนะครับว่าลูกความนั้นทำงานในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องจนเป็นเหตุทำให้อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มลงมาครับ